เช้านี้กับสามอย่างค่ะ
อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้นะคะ ก็ประมาณ 11:30 แล้วเพื่อตอนเช้าภูมิแพ้ขึ้นหนักมาก แล้วก็หิวมากด้วย เนื่องจากว่าอย่างที่รู้กันเนอะพี่ยังทำ IF อยู่ แล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้าเพราะว่าเหมือนไม่มีแรงพูด กินอิ่มปุ๊บกินยาเสร็จแล้วจมูกดีขึ้นภูมิแพ้ลดลงก็เลยมีแรงจะพูด วันนี้นะคะ เรื่องหลักของพี่ก็คือการดูดวงเว้ยวันนี้ ถึงวันที่จะต้องนัดกับคุณหมอ คุณหมอดูมาดูดวงละ ก็ตื่นเต้นนะพูดถึงอ่ะ มันไม่ได้ดูอะไรแบบนี้ที่รู้สึกจริงจังอันนี้เป็นการวิดีโอคอลกับคุณหมอดูนะเดี๋ยวจะจดมาให้ดูแล้วกันว่าวันนี้ดูอะไรไปบ้าง แต่ก็คือพอมันไม่ได้ดูอะไรแบบนี้นานๆเขามันเหมือนเราพบเจอเพื่อนใหม่อะไรความคิดพี่นะเหมือนเราจะต้องเข้าเรียนที่ใหม่หรืออะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่ได้จะต้องอยู่ตรงนั้นนานนะเราอยู่กับเขาประมาณชั่วโมงนึงแต่เราก็รู้สึกเหมือนเราต้องทำความรู้จักเพื่อนใหม่อะไรเงี้ย ก็จะมีความตื่นเต้นเราคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกแย่หรือเปล่านะอะไรเงี้ยคิดจริงจังไปอีกแล้วก็ช่วงนี้อยู่ๆก็อากาศก็เย็นแล้วก็ร้อนเย็นแล้วก็ร้อนเนี่ยตอนเนี้ยจมูกปี้ไปหมดเลยเมื่อวานก็ได้คุยกับพี่ Praew เนาะ เรื่องพี่ Praew เขาอ่านหนังสือเขาจัดการตารางเวลาใหม่พี่ได้เรียนรู้อยู่อย่างหนึ่งคือพี่ Praew บอกว่า ตารางเวลาหลายๆอย่างเราควรต้องทำเองเว้ยเพราะว่าเราคือคนที่รู้ตัวเรามากที่สุดว่าเราใช้เวลากับสิ่งนั้นไปเท่าไหร่คือสมัยก่อนพี่จะให้แบบเอ้ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากสำหรับพี่แล้วก็จะไม่ทำเลยอะไรที่ยุ่งยากอันนี้คือนิสัยที่ไม่ดีนะอะไรที่ยุ่งยากพี่ไม่ทำเลยเว้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันเสียเวลาเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่าแต่ไอความคิดแบบนั้นมันถูกแค่ 50% อีก 50% มันต้องเป็นอะไรที่ถ้ามันยุ่งยากแต่ถ้ามันจำเป็นอยู่ก็ต้องทำเข้าใจปะพี่เมื่อก่อนคืออะไรยุ่งยากปัดทิ้งหมดเลยปัดทิ้งหมดก็ไปทำในสิ่งที่เราทำได้แต่มันไม่สำคัญนี่แหละข้อผิดพลาดหนึ่งในการคิดแบบนั้นคือเราทำในสิ่งที่มันไม่สำคัญแต่เราทำได้มากกว่าสิ่งที่ยุ่งยากแต่สำคัญมันทำให้หลายๆอย่างงานมันไม่เดินเพราะว่า อย่างที่บอกเนอะเราให้คนอื่นจัดการชีวิตเราก็ไม่สู้เท่ากับเราจัดการชีวิตตัวเองเนี่ยพี่ก็ คงต้องทำจริงๆจังๆแต่ของพี่มันคือมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่เพียงแค่ว่ามันเสียเวลากับมันต้องเผชิญกับความหงุดหงิดของการเริ่มต้น แล้วก็กลับไปอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับทักษะที่เราไม่ถนัด แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้อีกหน่อยมันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นถ้าเรายังตั้งเป้าว่าเราอยากเก่งขึ้นเราก็แค่ต้องทำอาจจะช้าหน่อยต้องบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเว็บอันนี้มันเป็นงานที่มันยุ่งยากก็จริงแต่มันสำคัญ ช้าลงหน่อยได้คือมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำอันนี้แล้วเราอยากทำอันนี้มากขึ้นแต่ไอ้พวกนั้นน่ะถ้ามาชั่งน้ำหนักดูอะพวกนั้นมันไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่มันยุ่งยากเลยอะ เราจะทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรก็สู้เอาเวลาที่จะต้องทำสิ่งที่มันไม่สำคัญมาทำสิ่งที่มันสำคัญดีกว่าไม่ว่ามันจะยุ่งยาก ข้อคิดวันนี้
เก่งแล้วนะ
แล้วก็เนี่ยวันนี้ก็จะไม่ได้ไปอยู่กับพี่ Praew ที่มามุงคองค่ะ เพราะว่าต้องแยกกันดูหมอด้วยค่ะพี่
อืม
Praew มีนัดดูหมอตอนบ่าย
ใช่
3 โมงเพื่อ มีนัดดูกับคุณหมอตอนบ่ายโมงทำให้พี่ Praew เลิกงาน2 โมงพี่ Praew ก็ต้องอยู่รอคุณหมอไม่งั้นน่ะ
น่าจะ
เดี๋ยวจะกลับมาไม่ทันนะ
อืม ก็น่าจะกลับมาเกือบ6 โมงล่ะ
6 โมงเลยเหรอ เวคเล
ก็มัน 3 โมงชั่วโมงครึ่งบ้างเขาดูอ่ะ
ใช่
ก็4 โมงครึ่งเราเผื่อเวลาเดินทาง
คิดถึงอะ คิดถึงแล้วค่ะ
แรดเนาะ
แรดคืออะไรแรดคือสัตว์ชนิดหนึ่ง ทำไมคำด่าเวลาเราด่าเป็นสัตว์ เนี่ยเราถึงรู้สึกโมโหวะ
ตอนนี้เราก็ไม่คือแต่สมัยก่อนอะถ้าอยู่โรงเรียนหญิงล้วนอะโมโหแบบแอบแรดเอออย่างเงี้ยแต่ที่จริงอะมัน
ทำไมอ่ะ
พออยู่เนี้ยมันเป็นคำที่แบบสวัสดว่ะ
พี่กลับมาว่า
มันเป็นจริต
ด่าสมมติว่าเพื่อนด่าพี่ไอ้ควายอ่ะมันต้องดูน้ำเสียงด้วยนะมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้โกรธที่คำที่มันใช้เราโกรธที่น้ำเสียงที่มันใช้มากกว่า
อืมใช่ว่าเราพอ คนมันพอจะรู้นะว่าเล่นว่าจริงเออหรือว่าแย่เล่นเฉยๆอืม
พี่บางทีพี่ยังเรียกว่าพี่แรดจริงๆเนี่ย
อืมพี่ก็บอกอยู่ว่าพี่เว็บแรดทุกคนก็เห็นด้วย
แต่จริงๆอ่ะ อะ ทุกคนเลยเหรอนะ พี่กำลังหาไอ้คำว่าแรดมันน่าโกรธตรงไหนวะ มันมีนะเหมือนเคยอ่านผ่านหน้าเฟซอยู่ที่เขาพูดที่อาจารย์พี่เป็นคนบอกว่าทำไมคำว่าแรดถึงกลายเป็นคำด่า
เหมือนพฤติกรรมของเขาพฤติกรรมของตัวแรดเนี่ย
หรอ
อืมถ้าเราจะไม่ผิดนะแรดตัวเมีย ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องไปหาดู
อาบน้ำไม่สะอาดปะเราอะ
เฮ้ย
หรือว่าเด็ก
น่าจะเด็กๆนะ อับสะอาด
ๆอาบสะอาดไม่ใครบอก
อับสะอาดเราบอก
วันนี้ไม่อาบน้ำเลย กล้าบอกได้ไงว่าอาบสะอาด
ตอนเช้าอ่ะก็
ตอนเช้าไม่อาบน้ำนะ
เขาบอกว่าใจสะอาด มันช่วงหน้าหนาวล่ะทุกวันก็อาบนะวันนี้มันหนาวไง มันก็ภูมิแพ้ขึ้นก็เลยอย่าทำให้ร่างกาย
ขออ้างมั่งไหม ไปดีกว่า ไปอาบน้ำไอ้ล้างไอ้
ไปล้างน้ำพี่แถว
ไปอาบ ไม่พี่อาบน้ำแล้วพี่อาบน้ำตั้งแต่เช้าแล้วอย่ามา
พี่แหละ โอเคเดี๋ยวเจอกันดังดูดวงบาย ดูดวงมาแล้วนะคะเราดูรอบบ่ายโมงตอนนี้พี่ Praew น่าจะกำลังดูอยู่เหมือนกัน ต้องบอกว่าเป็นการดูดวงที่ค่อนข้างเป็นประสบการณ์ใหม่ปกติเราถ้าสมมติว่าพี่ดูง่ายๆก็คือไปที่สักที่หนึ่งเขาก็เจอหน้ากันถามวันเดือนปีเกิดแล้วก็เปิดไพ่เปิดไพ่เปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยดูพวกนั้นก็รู้สึก โดยพื้นดวงเขาจะพูดเหมือนกันทั้งหมดเลยคือมันเหมือนพี่ไปอ่านในหนังสือที่เกี่ยวกับด้านดวงชะตาแล้วก็จะเจออะไรแบบนี้ก็คืออ่านตามแบบที่มันเป็นพื้นดวงซึ่งแบบนั้นถามว่าผิดหรือแม่นไม่แม่นไหมอันเนี้ยพี่ก็มองว่ามันก็คือเป็นสมมติมีพี่อีกคนหนึ่งที่เกิดวันเดือนปีเดียวกับพี่ ก็อาจจะได้ข้อมูลที่เป็นชุดใกล้เคียงกันอันเนี้ยเคยเจอเพราะว่าก็มีเพื่อนที่เกิดวันเดือนอะไรเงี้ยไปดูดวงก็เหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนกันนะที่จริงเราไม่เหมือนกันแต่ก็อ่ะโอเคเราเข้าใจเพราะว่าถ้าอ่านตามหนังสือมันเป็นแบบนั้นคราวนี้พี่ก็มาดูกับน้องคนนี้อันนี้เป็นแบบน้องสาวพี่แพรเขาแนะนำอีกทีนึงเขาก็คือเราไม่ต้องจับไพ่เลยด้วยซ้ำเหมือนเราถามแล้วก็สื่อกัน แค่นี้เลย แล้วก็เขาไม่ได้รู้เขาไม่ต้องการวันเดือนปีเกิดของพี่เขาไม่ต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับพี่เลย ก็คือคุยกันแล้วก็เปิดไพ่ พี่ รู้สึกประทับใจก็คือ เหมือน เขาไม่ยืนอยู่ข้างๆเหมือนเขาเป็นเพื่อนสนิทเหมือนเขาเป็นคนที่รู้จักพื้นฐานชีวิตของพี่ทั้งหมด ข้อดีอันเนี้ยเราไม่ได้คิดมากเราปัดตกไปเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าข้อดีบางทีมันอาจจะพูดได้แล้วเราอาจจะเชื่อไปเองว่าเราเป็นแบบนั้นแต่ข้อเสียที่เขาพูดขึ้นมา เฮ้ย มันคือเหมือนเพื่อนสนิทพี่มาบอกว่า20ปีที่เราเป็นเพื่อนกันมาเราเห็นว่าแกเป็นคนยังไง แล้วมันเป็นไปตามนั้นเลยทั้งที่เราเพิ่งเคยเจอกันเนี่ยเป็นคุยแรกเลย แล้วก็แบบเฮ้ย เขาเป็นศาสตร์แบบเปิดไพ่เหมือนถามคำถามแล้วก็เปิดไพ่เลย ก็กลายเป็นว่าข้อเสียแล้วก็จุดที่พี่ติดทั้งหมด เขาสามารถพูดออกมาได้หมดเลยแล้วก็เฮ้ย
อันนี้ของพี่เป็นไก่ทอดซอสนำบังนะ เราอยู่กันที่ร้านคารายามะ นี่ทุ่มหนึ่งแล้วพวกเรา
ให้ดูบรรยากาศตอนเรามากินข้าวกันก่อน
เพิ่งได้กินข้าวกัน ดูมะเขืออันแวววาวนี่สิครับ ขอกินก่อนนะครับ
น่ากินอ่ะ โอ้ขอบคุณค่ะโอ
โอ้โห ทำไมของพี่เวฟน่ากินจังวะ
้ ของพี่เป็นไก่ทอดแทนซอสแดง
กลืนน้ำลาย อันนี้ของพี่เวฟ
เสน่ห์มากดูฝั่งพี่
ใช่ ดูฝ่ามือพี่เวฟกับสิ่งที่นางได้
ก็
นี่พวกเราแวะไปซื้อ Dirty โกโก้มา เขาบอกว่าอันนี้เป็นโกโก้ 100% ก็คือไม่มีนม
มีนิดหน่อยมีนิดหน่อย
แต่เขาบอกว่ามีนิดหน่อยที่เป็นความหวานเพราะไม่อย่างนั้นมันจะกินไม่ได้
ให้ความหวาน
เบสมันจะกลายเป็นเปรี้ยวไป
ใช่ชิมสิ
ชิมมันนะครับ
แต่มันข้นมากเลยอะไปดูอะ หน้าตาอย่างนี้หมายความว่า
มันข้นมากจนเหมือนรู้สึกกินไอติมที่ละลายอ่ะ อ่ะ พี่เวฟกิน
คุณครับ อืม อืม
ใช่ไหม
อืมกินแล้วต้องดูดปาก
ใช่เพราะว่ามันข้นมากๆแต่ข้นในทางที่ไม่ได้แย่นะเป็นข้นแบบเนื้อหนักๆถ้าคนที่ชอบกินแบบพวกสาย
อืม อืม
ช็อกโกแลตที่เป็นพวกเค้กช็อกโกแลตช็อกโกแลต fudge หรือว่าเป็นพวกไอติมช็อกโกแลต ร้อยค่ะ
ย่า
เป็น dark dirty ช็อกโกแลต
เออใช่สำหรับคนที่กินอันเนี้ยแล้วชอบต้องเป็นพวก กินแล้วดูดปากจวบอะแบบ เนี้ยต้องดูด รวมศูนย์
เนี่ยติดฟันเลย
วันนี้เราจะมากระซิบกระซาบเรื่องนี้กัน ว่าเราดูดวงแล้วเป็นไงบ้าง
เบาไปปะวะเนี่ย
เฮ้ยเรามีไมค์แล้วไง
อ๋อนี่เราจะคุยกันแบบ
เรื่องดวงเราเราไม่อยากให้ใครรู้ไงเราจะมาบอกให้เรา
whisper แต่เธอมาบอกเรา
พี่ดูดวงแล้วสรุปยอดรวมทั้งหมดเลยนะ พี่เลิกคลั่งรักแล้วพี่ก็จะดีเอง ก็คือเหมือนแบบว่าเลิกติดพี่แพรวอ่ะแล้วก็ทำงานซะ เดี๋ยวมันก็จะดีเอง
ของพี่ก็สรุปสั้นๆก็คือ พี่ต้อง1หัดรักตัวเอง2ดูแลใจที่บ้าน3ค้นหาตัวเองค้นหา passion ของตัวเอง รักตัวเอง ที่
อ่ะพี่มองว่าอ่ะสำหรับพี่นะการดูดวงครั้งนี้มันเหมือน การฟัง therapist อย่างหนึ่งคือบางทีเราอาจจะอยู่กันเองกันมากเกินไปนิดหน่อยบางทีข้อเสียของเธอเรารับได้ ทั้งหมดแล้วเราก็เลยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยตรงนี้แพรจะต้องแก้ยังไงการที่สมมติว่าเราไปดูเงี้ยก็จะมีคนอื่นมาบอกเราก็อาจจะคิดมากขึ้นถ้าอันนั้นสิ่งที่เขาแนะนำเป็นสิ่งที่เราไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อนลองทำดูมันอาจจะได้เจอทางใหม่ๆเพราะว่าทางที่เราเคยทำมามันทำจนมันต้องมาหาหมอดูอะ
จริง
ถ้ามันทำได้แล้วมันก็ ไม่ต้องมาหาแล้วไหม
ถ้าทำได้ก็คงไม่ต้องมาถามหรือไม่ต้องมาดูแล้วแหละจริง
แล้วพี่แพรคิดว่าไงการดูหมอครั้งนี้คะ
ก็ ทำให้ได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นนะมันเหมือนบางทีอ่ะเราอ่ะพอจะรู้แหละแต่เราไม่ได้รู้ทั้งหมดหรือ
อืม อืม
เราไม่ได้รู้ที่มาที่ไป
อืม
หรือบางทีเราลืมไปแล้วว่าเป็นเพราะอย่างนั้นมันเลยเกิดอย่างนี้เหมือนเราจำได้แต่ว่ามันมี
อ่า
result หรือว่ามีผลลัพธ์ที่เป็นแบบนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มาได้พิจารณาตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้เข้าใจหลายๆอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดแบบนี้
อืม
พอเราเข้าใจเนาะเราก็จะ ปรับเขาเรียกอะไรพัฒนาปรับปรุงต่อไปได้
ใช่
ประมาณนี้
แล้วก็คำถามที่ทำสำคัญว่า เนาะคะดวงพี่กับดวงพี่เป็นยังไงคะก็คือ
ไม่อยากจะพูดเลย เปิดไพ่ออกมาก็คือแบบเหมือนกันกับทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ดูคนละรอบนะ
ใช่
แล้วดูแยกกันด้วยนะไม่ได้ดูใกล้กันเลย
แล้วประเด็นคือผู้พี่ไม่ได้เป็นคนหยิบเอง
ใช่
ทางนั้นน่ะ ทางแบบเขาจะเรียกว่าไงดีอะ
ทาง
ทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นน่ะเขาเป็นคนหยิบให้ดังนั้นน่ะเราไม่มีทางรู้เลยว่าไพ่จะเป็นยังไง
คุณหมอ อย่า นะ ใช่
มีไพ่ที่คล้ายกันอยู่เซตหนึ่งซึ่งพี่เขาแบบซึ่งเขาก็แบบ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะคะพี่มองบนมองบน
นี่เป็นคู่กันนะคะ
เราเป็นหยินหยางเราเป็นคนที่แบบดวงสมพงษ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงว่าดูทั้งหมดโฟกัสที่เรื่องนี้สุดเลยแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วโอเคเราเป็น soulmate เอาทำยังไงให้เขามีความสุขก็พอแค่นั้นแหละ แล้วเขาเลยบอกว่าหยุดคลั่งรัก
ใช
แล้วแฟนจะดี
่ ถูกต้อง เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วก็
เออ
วันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเราก็มานั่งที่เดิมตรงเนี้ยถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อปีที่แล้วเป็นที่เดียวกับที่พี่เคยพูดเรื่องเป้าหมายในปี 2021 แล้วเดี๋ยว
ขอกิน
สิ้นปีนี้ก็อาจจะมี New Year Resolution ในปีหน้าอีกเหมือนกันคิดว่าน่าจะมีอะไรเปลี่ยนไป
อ่ะเออ เธอ
อีกเยอะเลย
จริง อุ้ยละลายแล้วมันดีขึ้นมา ต้องกินข้างบนบนอ่ะ
เธอบีบหลอดเราทำไมอ่ะ
sorry sorry
เมื่อกี้ดูดนานมากแล้วเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นว่ามันเหนียวขนาดนั้น
มันข้นมันข้น ต้องให้น้ำแข็งละลายเยอะหน่อยเพราะว่ามันไม่มีตัวทำละลายที่แบบเหมือนเป็นของเหลวแบบพวกนมเนาะ ก็ต้องใช้น้ำแข็งนี่แหละค่อยๆละลายก็จะถือว่ากินได้ง่ายขึ้นถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบกินเนื้อข้นมากรอให้เขาละลายนิดนึง
ใช่ นี่มองไปถึงเอาขนมปังมาจิ้มเลย น่าจะเป็นแบบเหมือน
เพราะมันข้นมาก
โอเคเจอกันใหม่พรุ่งนี้
บ๊ายบายบ๊ายบาย